อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องป้าเพนนะคะ วันนี้ณปภากรชาแนลป้าเพนเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะเพื่อนๆ จาก Coffee Plant เป็นณปภากรชาแนลเป็นชื่อป้าเพนเลยเนาะวันนี้ป้าเพนจะพาเพื่อนๆมาชม ไอ้นี่นะคะ มาเปลี่ยนกระถางบอนสีกัน ตอนนี้บอนสีของเราเขารากทะลุแล้วเนาะต้นที่เราสั่งมาที่ว่าเป็นต้นเล็กๆ baby ตอนนี้ก็เป็นวัยรุ่นรากเขาทะลุแล้ว และบางต้นเราซื้อมาก็ดินมันเยอะแล้วมันแน่นไปเขาไม่โตนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางบอนสีกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นบอนสีที่เราผ่าหัว อันนี้เป็นอ่า ไก่สุดสงวนป้าเพนแยกไปหลายต้นแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ไก่สุดสงวน การผ่าหัวประสบความสำเร็จดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกที่ผ่า ส่วนกระถางนี้กล่องนี้คือนางไหมค่ะเพื่อนๆ นางไหมก็กำลัง แตกมาอยู่ค่ะ ที่ได้เป็นต้นๆ เป็นใบเล็กๆโผล่มานี่ก็ สามสี่ต้นนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ส่วนอันนี้คือหนุมานอมพระพลานะคะเพื่อนๆ หนุมานอมพระพลาที่หัวเขายังไม่ค่อยแก่ดีแล้วป้าเพนผ่าผ่าชิ้นเล็กเกิน อันนี้ผิดเองค่ะ ผ่าชิ้นเล็ก ก็เลยได้แค่นี้ค่ะ แต่เขาก็มีติดๆอยู่ก็น่าจะได้อยู่หรอกค่ะเพื่อนๆสักสี่ห้าต้นเนาะ อันนี้เราก็จะมาดูวิธีการ เปลี่ยนกระถางบอนสีกันนะคะ
หัวก็ใหญ่อยู่นะ
ต้นนี้
ไก่
ไก่สุดสงวนนะคะเพื่อนๆ หัวใหญ่แต่ว่าดินเขามันดูนะคะเพื่อนๆดินเขามันไม่ดี
มีเป็นแกบ
มันเป็นดินแกบดำแล้วมันแน่นแน่นแล้วเขาไม่โตค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรา ตัดจอมเขา ตัดจอมเขานี่แหละค่ะ เนี่ยถาดเนี้ยคือหัวเขาที่เราผ่า ส่วนนี้นี่คือต้นเหลือต้นจอมที่อยู่ แล้วทีนี้เขาโตช้า ดินมันแน่นเกินเนาะ ไม่แตกหลอดสักทีแม่เพ็ญก็เลยเอามาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นดินใบก้ามปู ขี้แพะ นะคะ ส่วนใหญ่เป็นใบก้ามปูเพื่อนๆให้ดินนิดเดียว แล้วก็เราก็ผสมขี้แพะ มีอะไรมั่งนะนี่ ก็มีก้ามปูมีขี้แพะมีดินเนาะ
แม่เลย อืม
แค่นั้นเอง แต่ว่าใบก้ามปูเราเยอะมากนะคะเพื่อนๆใบก้ามปูเยอะกว่าดิน
เราไม่ได้ซื้อ
เราไปหาเก็บเอาค่ะ เก็บมา
ใบมะขามเนี่ยเราก็เก็บในโรงเรียน
แล้วก็ใส่ ก้ามปูใบก้ามปูใบมะขาม ขี้แพะปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยธรรมชาติค่ะ เราใช้ขี้แพะที่บ้านเลี้ยงแพะ ก็เก็บมา แล้วก็เอามาใส่ต้นไม้
แต่พอรดน้ำ
ผสมผสมหมักหมักกันเอาไว้ ใส่รวมๆกันเข้าไป นะคะเพื่อนๆ อันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางพวกนี้กระถางเล็กๆนี่ที่ต้องเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ รากเขาทะลุแล้วนะคะ เนี่ย เห็นรากเขา รากเขาทะลุเราต้องเปลี่ยนกระถางค่ะ เพราะเขาโตแล้วเขาต้องการพื้นที่ที่เยอะกว่านี้ที่ใหญ่กว่า ส่วนอันนี้ก็รากยังไม่ทะลุดีหรอกค่ะเพื่อนๆ แต่ดินเขาน้อย เราก็ถือโอกาสเปลี่ยนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ส่วนพวกนี้เนี่ยเขารากเขาทะลุ เราก็เลยต้องเปลี่ยน ถ้าไม่งั้นเขาก็ มันจะ เขาจะโตกว่ากระถางค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการจำกัดพื้นที่เขาเนาะอันนี้ป้าเพนว่านะความรู้สึกป้าเพนนะป้าเพนก็เลยเคยเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเขาบอกเออในช่องต่างๆที่เขาปลูกบอนเก่งๆเขาบอกว่าถ้ารากจะทะลุเนี่ยเราต้องรีบเปลี่ยนกระถางเลยเพื่อให้เขามีพื้นที่ในการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆส่วนอันนี้คือมงกุฎเพชรนะคะ ดินเยอะมากค่ะในเราซื้อมาเขากระถางเยอะเกินแล้วดินมันเยอะกว่าต้นไม้ หางสูงใหญ่แล้วดินเขาเยอะค่ะเนี่ยแน่น เขาไม่แตกหลอดแตกกอให้ป้าเพนสักที เน่าไหม
แต่ รากก็ดีอยู่นะ
รากดีรากเดินดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ ไหนโอ้รากเป็นสีน้ำตาล ไหน
โอ้ฝั่งลึกโคตรนี่
โอ้ หัวเขาใหญ่ค่ะแต่ว่า
โอ้เขา
เขาฝังมาลึกเกินค่ะเพื่อนๆฝังลึกเกินแล้วดินมันเยอะเกินข้างบนเขาแตกหลอดไม่ได้
ฝังยันก้นกระถางเนาะ โอ้ ขุดอยู่ข้างล่างอะนะ
อืม เนี่ยค่ะ เขาแตกหลอดไม่ได้แตกหลอดช้า
นั่นนะ
โอ้เขามีหลอดอยู่ข้างล่างนู่นนะคะเพื่อนๆ
นั่นนะ
นู่นนะคะ
สองสามหลอด
เขามีหลอดมีหน่ออยู่ข้างล่างเต็มเลยนี่กัน
เต็มหมด นี่แยกได้แล้วนะนี่
น่ะ แยกลูกได้แล้วด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มงกุฎเพชร
นี่
นี่เขาปลูกลึกเกินค่ะเพื่อนๆเขามีลูกอยู่ข้างล่างแล้วมีหัวแล้วนี่เห็นไหมคะ
นี่ มีหัวแล้ว
นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็ว่าทำไมเขาไม่โตไม่โตที่ไหนได้เขาปลูกลึกเกินค่ะมันอยู่ตุกก้นกระถาง
หัวใหญ่ด้วย อืมไม้ผ่าหัวผ่า
อืม ไม่หัวผ่าแต่เขามีลูกให้เราแล้วเขาแตกหน่อแตกหลอดแต่เขามุดดินขึ้นมาไม่ไหวค่ะเพื่อนๆเนาะ
โอ้โห
โอเคค่ะนี่นี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินนะคะทีนี้วางลงไป แล้วยกให้เขายกไอ้นี่อย่าให้อย่าวางกดรากเขาเท่านั้นแล้วก็ยกยกต้นเขาไว้นิดนึง ตอนเอาดินลงนะคะเพื่อนๆยกยกต้นเขาไว้ นี่แบบนี้เลยค่ะ นะคะแล้วเราก็เอาดินลงดินเราก็ไม่ต้องกดค่ะ ถมถมลงไป ติดดีมากค่ะใบก้ามปูขี้แพะป้าเพนทดสอบมาแล้วนะคะ บอนป้าเพนพวกเนี้ย โตอย่างเร็วเลยเผื่อแป๊บเดียวโตเลยค่ะเพื่อนๆโอ้แป๊บเดียวโตขึ้นมา
รดน้ำก็ยก
เขาได้ปุ๋ยปุ๋ยธรรมชาติแต่รดน้ำบ่อยหล่อน้ำไว้นี่เสร็จ นี่เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าเพนจะให้เพื่อนๆดูเทคนิคการปลูกบอนแบบ ที่เราจะไม่ต้องไป ดูแลเขาหรือว่าไม่ต้องไปอบเขา ให้มันเสียเวลาเนาะเพื่อนๆเนาะเราสามารถปลูกแล้วก็เลี้ยงเขาได้เป็นปกติเลยโดยที่เราไม่ต้องไปกลัวเขาจะเหี่ยวจะเฉาเนาะเพื่อนๆเนาะ วิธีการ เปลี่ยนกระถางบอนเปลี่ยนดินบอนใหม่นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ นี่เลยอันดับแรกเลยนะคะ ใส่ขุยมะพร้าวลงไปเลยค่ะ รองก้นกระถาง ให้เขาดูดซึมน้ำไว้เวลานั้นมันจะได้ชื้นๆบอนเขาชอบความชื้นเนาะ ใส่ขุยมะพร้าวเสร็จเราเอาดินใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเอาดินที่เราผสมไว้พวก ที่เราผสมปุ๋ย มูลวัวมูลแพะ ใบก้ามปูใบมะขามที่เราผสมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้
อันนี้คือมะขวานรังสรรค์ค่ะ เราเอาออกมาเลยค่ะเพื่อนๆเราไม่ต้องไป ดึงต้นออกนะคะไม่ต้องไปคลี่ต้นเราออกมาทั้งอย่างนี้เลย ถอดออกมาเลย ยกกระถางออกมาเห็นไหมคะรากดีมากเลยค่ะรากเขาเดินดีแล้วเขาพร้อมที่จะเดินต่อแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ให้เขาสะดุ้งตกใจเราก็ต้องลงเขาอย่างนี้ค่ะ
รากเต็ม
ลงไปเลยนะคะถอดออกมาจากกระถางปุ๊บเราก็ใส่กระถางใหม่ลงไป เสร็จแล้วเราก็เอาดินถมถมถมรอบๆอะค่ะ นะคะเอาใบก้ามปูใส่ถมถมลงไป รอบๆเสร็จ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆแค่นี้เองค่ะบอนสีเราจะไม่สะดุ้งไม่ตกใจเพราะว่าเขาอยู่ในเหมือนเขาจะมีความรู้สึกเหมือนเขาอยู่ในกระถางเก่ากระถางเดิมเขาดินเดิมเขา เขาจะไม่มีได้มีความรู้สึกว่าเขาย้ายที่ย้ายบ้านนะคะเสร็จแล้วเราก็รดน้ำเอาไปไว้ในร่มค่ะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปอบไปอะไรเลยเขาจะเจริญเติบโตของเขาได้ต่อไปเป็นปกติเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเนี่ยง่ายๆค่ะวิธีเปลี่ยนกระถางบอนสีเนาะถ้ารากเขาทะลุแล้วแต่ยังไงเราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้ากระถางเขาเล็กเกินอาหารที่เขามีมันก็น้อยลงนะคะพื้นที่การเจริญเติบโตเขาก็น้อยแตกหน่อแตกกอก็ยากนะคะแต่วิธีที่เราจะเปลี่ยนกระถาง แบบที่เราไม่ต้องไปอบไม่ต้องไปเสียเวลาในการอบหรือว่าหาตู้อบ ก็คือเราอย่าเอาดินเก่าเขาออกค่ะเรายกเขาออกมาทั้งอย่างนั้นเลยแล้วเราก็มาลงกระถางใหม่นะคะเพื่อนๆนี่ต่อไปนี้อันนี้เป็น หนุมานจองถนนค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้ป้าเพ็ญก็ได้มาเดือนกว่าๆแล้วสองเดือนแล้ว ดินเขาน้อยรากเขาก็เดินดีแล้วล่ะค่ะแต่ยังไม่ทะลุหรอกแต่ดินเขาน้อยอย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะให้เขาโตขึ้นถางบอนสีแบบง่ายๆบ้านๆสไตล์เรานะคะภาษาคนมือใหม่หัดเลี้ยงหัดทำเนาะเพื่อนๆเนาะแต่นี่ป้าเพ็ญก็ได้ความรู้มาจากเพื่อนๆในช่องตามช่องต่างๆนี่แหละค่ะเอามาบอกต่อกัน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอบเลยป้าเพ็ญทำอย่างเขาเลย ไม่ต้องมากังวลเลยตอนใหม่ๆโอ้โหกลัวตายเดี๋ยวอบเดี๋ยวอบเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนี้เก่งแล้วค่ะดีขึ้นชำนาญขึ้นเราก็ไม่ต้องไประวังอะไรมากเพราะบอนสีเขา อยู่ง่ายกินง่าย เจริญเติบโตก็ง่าย ตายก็ยากนะคะเพื่อนๆถึงเขาตายเขามีหัวอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขายุบไปเดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ มันไม่มันไม่เหมือน ต้นไม้บางอย่างเนาะ นะคะเพื่อนๆอันนี้ใบมะขามนะคะเอาใบมะขามใส่เพิ่มเข้าไป นะใบมะขามก็จะช่วยให้ต้นไม้มีสีที่สวยใบมะขามมีฤทธิ์เป็นกรด จะช่วยในการกัดสีดีสีสวยสีสดใสนะคะเพื่อนๆอ่าใบก้ามปูเขาก็จะมีไนโตรเจนสูงเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชเป็นอาหารของพืชอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้อาหารที่ดีอุดมสมบูรณ์ ขี้แพะก็เป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆ ขี้แพะก็เป็นไม่มีขี้วัวใช้ขี้แพะค่ะ ขี้แพะบีบีแต่เราก็บี้ผสม หมักทิ้งไว้เขาก็หมักหมักเอาไว้ ว่างๆแฟนเขาก็มาผสมทำหมักหมักทิ้งไว้ป้าเพนไม่ได้ทำหรอกป้าเพนขี้เกียจ คนไม่ชอบทำ ปลูกก็ยังไม่ค่อยชอบปลูกเป็นคนชอบพูดเป็นคนชอบพูด
รากเยอะอยู่
<laughs> เพื่อนๆ
รากดีอยู่
โอ้รากเดินดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยทุกต้นเลย
พระนารายณ์
อันนี้พระนารายณ์นะคะป้าเพนสั่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆพระนารายณ์
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่โอเคค่ะเพื่อนๆเนาะวันนี้พามาดูการเปลี่ยนกระถางบอนสีแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไปอบต่อไปทำใหม่นะคะเพื่อนๆเราสามารถไปเลี้ยงได้เลยไม่ต้องไปหาตู้อบนะคะ รดน้ำอย่าให้เขาขาดน้ำเท่านั้นเองค่ะบอนสีเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเพนก็พามา
หน้านี้
รู้จักการเปลี่ยนกระถางบอนสีแล้วก็ให้มาดูฝีมือการผ่าชิ้นตา สามชุดแรกของป้าเพนปรากฏว่าประสบความสำเร็จสวยหรูเพียงแค่ชุดเดียว <laughs> เพียงแค่ไก่สุดสงวนเท่านั้นที่ป้าเพนประสบความสำเร็จป้าเพนปลูกไปแล้วสิบกว่าเกาะต้นนะคะเนี่ยแยกออกไป กับนางไหมก็ถือว่าพอใช้ได้ค่ะแต่หนุมานนั้นป้าเพนไม่แน่ใจรู้สึกป้าเพนจะล้มเหลวอย่างรุนแรงนะคะเพื่อนๆ
เหลือเลยพระรากว่ะเปลี่ยนแล้วเนาะ
เสียดายอยู่ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ป้าเพนก็พอแค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าเพนด้วยนะคะเนี่ยนะคะเพื่อนๆนะเป็นความรู้กันนิดๆหน่อยๆมีความสุขกับการปลูกต้นไม้เลี้ยงบอนสีกันนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ